เราเอาเชือกมัดตัวเราใช่ไหมแล้วก็ไปผูกไว้กับขาเวทีเกิดแก่เจ็บตายบนเวทีเลยกูหนีมึงไม่พ้นอยู่แล้วบางทีเรารู้สึกว่ากูต้องร้องเสียงสูงตลอดเลยเหรอสงกรานต์ รังสรรค์ครับจากมีเรคคอร์ดครับผมจะบอกว่าทีมงานมาไกลมากเพื่อมาให้ผมแนะนำตัว
เริ่มไม่เบี้ยละ
มันเริ่มมาจากว่าผมต้องร้องเพลงกลางคืนใช่ไหม
อืม
เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นอ่ะตอนที่เราทำงานอ่ะเราเราไปกันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นนักร้องเราเรามือกีตาร์ไง
อืมอืมอืม
เราเป็นครูนี่เออเราก็ไปเล่นกีตาร์แล้ววันนั้นมันไม่มาไม่บอก
อืม อ่า
เราก็เลยต้องร้องเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าเฮ้ยมันเลทครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนมึงจะมาไหม
อ่า
ไม่งั้นมึงต้องร้องเอง
อ่า
เราก็ร้องประเด็นก็คือว่าร้องแล้วมันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหแบบตบบราโว
ว่าไม่มี
มาไม่มี
อ่า
ลูกค้าไม่เช็คบิล
อ่า
เอาแล้วเจ้าของร้านเขาก็ไม่ได้จ้างไอ้นั่นแหละ
อ่า
เขาก็ไปจ้างเรา
อ่าโอเค
อ่า จ้างคนเดียวประหยัดนี่
อ่า ประหยัดอ่ะ
อ่าเราก็ต้องทำงานมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่มันกลายเป็นเรื่องการฝึกซ้อมแล้วทีนี้ฝึกซ้อมของผมคือร้องยังไงให้เรารู้สึกว่าเหมือนตอนเราฟังเพลงแล้วเรามีอารมณ์ร่วมอ่ะแล้ว
อ่า
เราจะร้องไงให้เรามีอารมณ์ร่วมกับเพลงคือพูดหยาบๆคือมันมาแบบมวยวัดอ่ะ
อืม
นึกออกใช่ไหมเออมันมาแบบมวยวัดอ่ะแต่ฝึกซ้อมเออแค่หาความเข้าใจกับมันผมเริ่มหัดเขียนเพลงจากการที่เอาเพลงคนอื่นที่เป็นเมโลดี้มีเมโลดี้อยู่แล้วมีคอร์ดมีอะไรอยู่แล้วมีเมื่อก่อนมันจะมีมันจะมีมันจะมีหนังสือเพลงใช่ไหมเวลาเราหัดเล่นกีตาร์จะมีหนังสือเพลงใช่ไหม
อืม อ่า อ่า เปลี่ยนเนื้อ อ่าอ่า อ่า
เราก็เครียดสงสัยตอนเด็กๆ
อืม
ทำไมคอร์ดแบบนี้เมโลดี้แบบนี้ทำไมต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยวะ
อ่า
เปลี่ยนเรื่องได้ไหมอยากเล่าเรื่องที่เราอยากเล่าบ้าง
อ่าอ่า
เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเนี่ยเริ่มอย่างนั้นผมทำเพลงใต้ดินมาก่อนนะ
อ่า
ฉะนั้นเพลงใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้ถูกกลั่นกรองหลาย process ถูกป่ะ
อ่า
มันไม่ได้ผ่าน produce ไม่ได้ผ่านไม่มีอะไรมันแค่แบบทำมาแล้ววงคุยกันชอบไหม
อืม
ชอบตัดสินใจจากคนสี่ห้าคนนึกออกไหม
อืม
ชอบโอเคชอบก็ปล่อย
อืมอืม
ถูกป่ะเพลงใต้ดินนะ
อ่า
แต่นี่คือต้องผ่านโปรโมเตอร์
อืม
อ่า media ต้องทำภาพยังไงคิดกันต่อเป็นหลาย step อะเราก็แบบทำไม่ได้ทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้
อ่า
ก็บอกพี่ฟันแบบมีคนเขียนไหมพี่ไม่เคยเชื่อลายมือตัวเองที่แบบมันจะ mass ขนาดนั้นเลย
อ๋อก็ก็อยากให้คนมาเขียนให้
เอออยากให้คนมาเขียนให้เพลงแรกนะเพลงแรกของเราอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พอถามไปถามมาสุดท้ายคนที่เราอยากให้เขียนให้อ่ะไม่ว่างกันเลย
อ่า
เออบางคนว่างแต่ส่งมาแล้วพี่ฟังก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นเพลงแรกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ต้องเขียนเอง
อ่า
มันเริ่มเพราะโควิด
อ่า
อืม เริ่มเพราะโควิด เพราะเรารู้สึกว่า ชิบหายละ
อ่า
ชิบหายละ
อ่า
แม่งเอาตัวเองไปผูกไว้กับเวที คือถ้าเป็นการ์ตูนน่ะ เราเอาเชือกมัดตัวเราใช่ไหมเราก็ไปผูกไว้กับขาเวทีอ่ะ
อืม
เกิดแก่เจ็บตายบนเวทีเลย
อืม
ยังไงก็กูหนีมึงไม่พ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยคิดมาตลอดชีวิต
อืม
ใครจะไม่คิดว่าวันหนึ่ง
อืม
โลกใบนี้มันจะมีโลกนี้ขึ้นมาถูกป่ะ
อืม
สิ่งที่มึงเชื่อว่านี่คือที่ของมึงอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ที่ของมึงแล้วอ่ะ ไม่ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ที่ของเรานะแต่สิ่งที่มึงเอาตัวเองไปผูกติดไว้อ่ะ
อืม อ่า
มึงไม่สามารถอยู่กับมันได้ตลอดอีกแล้วอ่ะ
อืมอืม
เออ ทำไงอ่ะ
อืม
ทำไงดี
อืมอืม
เออ มันกลายเป็นทำไงดีอะไรเงี้ย แม่ง อี อี
อ่า
โหมาก
อ่า
เพราะเราคิดแบบศิลปินไหม
อ่า
เราคิดว่าเราคือสงกรานต์ไหม มึงไม่อยากรู้เหรอว่าสงกรานต์น่ะ
อ่า
สงกรานต์น่ะ
อ่า
อยากตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง
อ่า
หรือหรือแบบทำอาหารเนี่ยนู่นนี่นั่น ไม่อยากรู้เหรอ
อ่า
ไม่อยากรู้จริงๆคนไม่อยากรู้จริงๆ
เออคนไม่มีใครอยาก อ่าคนไม่ดู
มึงร้องเพลงดิ
อืม
ทำไมไม่ร้องเพลงอ่ะ
อืม
อ้าว ภาพจำเหรอ
อ่า
มันคือภาพจำนี่ มันก็เลยเหมือนแบบ เราต้องทำอย่างอื่นแล้วอะ
อืม
นึกออกใช่ไหม เราต้องทำอย่างอื่นที่เขาไม่ต้องมาคาดหวังว่ากูจะกูจะร้องเสียงสูงหรือเปล่า
อ่าอ่า
เออ มันไม่ใช่ second job ด้วยแม่งมันเป็นเหมือน มันแทบจะเป็น first job อยู่แล้วอะ
อืม
นึกออกไหมแต่เป็นแบบ first half อะ
อ่าโอเคโอเค
เออ
อ่า
มันคือช่องคอนเทนต์แหละ
อ่า
มันคือช่องคอนเทนต์ที่แบบ เหมือนที่ผมบอกว่า ทุกคนคาดหวังเสียงสูงจากผมอะไรเงี้ย คือบางทีเรารู้สึกว่า กูต้องร้องเสียงสูงตลอดเลยเหรอ
อืม
หรืออะไรเงี้ย เหมือนพีทอีทแหลกอ่ะ
อืม
เขาต้องกินจุตลอดเวลาเลยเหรอ
อืม
ถ้าสมมติเขาไปทำ ซี เอส อาร์ หรือไปช่วยเหลือคนนู้นนี่นั่น มึงไม่อยากดูอะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
เราอยากร้องเพลงที่ทุกคนร้องตามเราได้อ่ะ
อ่าอ่า
เออ
อ่าอ่าเออเออ
ถ้าผมจะทำเสียงสูงในช่องเนี้ย ก็ต้องมีสตอรี่ว่าทำทำไม
อืม
เหมือนแบบทดลอง
อืม
ร้องเพลงห้าเสียงสูงของไทย
อืม
มีเพลงอะไรบ้างอะเสียงสูงๆอะไรเงี้ยมีเพลงพี่เฟิร์สอะเพลงหนึ่งที่กูร้องไม่ได้อะ
อืมอืม อืม อืม
ขายลูกชิ้นกูก็มวยวัดเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วสูตรมาจากไหนตอนนั้น
สูตรอะไรก็ไปรับเข้ามา
เอาแค่นั้นเลย
เออ ก็ไปตลาดเนี่ย
อ่า
เห็น เอ้ยนี่มันร้านขายลูกชิ้นส่งนี่หว่า
อ่า
ก็ซื้อลูกชิ้นมา
อ่า
มีน้ำจิ้มขายด้วย เอ้าก็สบายดิก็ไปที่เดียวพอ
อ่าก็รับ อ่า
อืม ถึงเวลากูเสียบไม้อย่างเดียว
ก็ขาย อ่า
ขายข้าวปลาทู ไอ้แม่รุ่นน้องอ่ะ
อ่า
ขายน้ำพริก
อ่า
เรา เราชอบกินอ่ะ
อ่า
เราก็คลุก เวลาเราซื้อมาปกติน้ำพริกเขากินกันยังไงอะ
อ่า อ่าอ่า
เราชอบกินแบบคลุกข้าวอ่ะ
อืม
อร่อยนะ
อืม
งานก็ไม่มีขายข้าวกันแล้วกันไอ้แบบเนี้ยกูคือคือเคยกินแล้วมันอร่อยอ่ะ
อืม อ่า อ่า
ต้องเป็นคนชอบเหมือนกูดิ
อืม
อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ work ก็เลิก
อ่า
แต่ต้องรีบเลิกนะ
อืมอืมอืม
ถ้ามันไม่ได้ตรงกับความที่ตั้งใจแต่ยังพอมีทางอยู่อะ ทำไปก่อน
อืม
แต่ถ้าแบบตันแบบ
อืม
โอ้โหมืดมืด
อืม
แปดด้านเลยแบบไม่รู้ไปไงเฮียทำอย่างอื่นเถอะ
อืม อืม
อืม